สวัสดีเจ้าปี้น้อง วันนี้คลิปก๋านใหญ่เจ้า จะเยียะถั่วเน่าเมอะ นะ ถั่วเน่าเมอะเจ้า อันนี้เฮาไปเยียะหื้อมันเน่าแล้วนะเจ้า ไปอุกหื้อมันเน่าละ เอาไป ต๋อนแรกเฮาก็แจ้ก่อนเจ้า แจ้ถั่วเหลือง แจ้ถั่วเหลือง แจ้สักข้ามวันก็ได้เจ้า แจ้วันนี้วันพูก ก็เอาไปนึ่ง หรือว่าเอาไปต้มก็ได้ ต้มจ๋นนิ่มๆ นิ่มๆ เจ้า แล้วก็เฮาก็เอาไปอุก ต๋อนต้มเฮาบ่ต้องใส่หยังสักอย่างนะเจ้า ออกตั๋วก่อนเนาะว่านี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกั๋นเจ้า ตี้ทำถั่วเน่าเมอะ ถั่วเน่าเมอะเป๋นอาหารของคนเหนือกับคนไตใหญ่เจ้า เป๋นอาหารตางภาคเหนือ เครื่องปรุงมันก็บ่มีบ่นักเจ้า มีพริก บ่ฮู้ตางอื่นเปิ้นจะเยียะจาใดเนาะ อันนี้เฮาก็บ่เกยเยียะกำเตื้อ เฮาก็กิ๋นต๋ามความฮู้สึกของเฮาเนาะ ทำต๋ามความฮู้สึกของเฮาตี้ว่าเฮาเกยกิ๋นมา ครั้งแรกเหมือนกั๋นเจ้า มีขิง มีพริก อันนี้เป๋นพริกอินเดียเจ้า พริกลูกปืนนะ เปิ้นฮ้องพริกลูกปืน แล้วก็มีพริกนี่ เดี๋ยวหื้อมันเผ็ด เฮาก็บ่ต้องใส่พริกมันนักก็ได้ เพราะว่าความเผ็ดมันมีจากขิงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีหอมขาว หอมแดง แล้วก็มีเกลือ เกลือ แล้วก็มีจะใส่ผงปรุงรสตวยเจ้า เนาะ ต๋อนนี้เฮาก็มาต๋ำก่อน ต๋ำพริกกั๋นเจ้า เดี๋ยวถั่วเน่าเมอะ กลิ่น บางอันเปิ้นบ่ฮ้องว่าถั่วเน่าเนาะ เดี๋ยวจะเอาออก ออกจากผ้า อันนี้เอาอุกไว้ตวยผ้าต๋อนตี้เฮานึ่งเจ้า มันเน่าเจ้า บางอันเปิ้นก็บ่ฮ้องถั่วเน่าเนาะ เพราะมันบ่เน่าเนาะ ต๋อนเฮานึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปอุกเลยเจ้า เอาหื้อมันเย็นแล้วเฮาก็เอาผ้าอุกปิน นี่เฮาใส่ผ้าขาวบาง ต๋อนเฮานึ่งเจ้า เดี๋ยวก่อนเด้อ เช็ดมือก่อน ไหน อันนี้เฮาก็มาต๋ำน้ำพริกก่อนเนาะ นี่เจ้า ถั่วเน่าเมอะ ตอนนี้เราก็จะเอาใบตองมาอิงไฟก่อนนะคะ มาผิงไฟให้มัน ใบตองมันกรอบอะค่ะ กรอบแล้วมาผิงไฟให้มัน อังไฟให้มันอ่อนยุบตัวลงอะ นี่ก็ทำไปได้สักครู่แล้วค่ะ ทำไปได้เกือบครึ่งละ มันไม่มีแดด ถ้ามันมีแดดเราก็เอาไปตากแดดได้ แดดมันมีค่ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง แดดอยู่ข้างล่าง แล้วค่ะ ค่ะ ใบตองก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ให้มันอ่อน มันจะได้ห่อง่ายๆ ตอนนี้เฮาก็มาตำน้ำพริกเลยเนาะ เฮาจะใส่เกลือไปก่อนเนาะ เฮาจะตำน้ำพริก แล้วเดี๋ยวเฮาก็มาตำ จะใส่เกลือประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวมันความเค็มบ่ปอ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยใส่ ไป ลืมมีดทั้งหมด จะเอามาตัด มีดเนาะ แล้วเฮาก็จะใส่หอมแดงหอมขาวไปก่อนเนาะ ถั่วเน่าเฮาเอามาทำได้หลายอย่างนะเจ้า เฮาเนี่ยถั่วเน่าเมอะแล้วเฮาก็ แต่มันสุกแล้วเดี๋ยวเฮาเอาไปนึ่ง นึ่งแล้วเฮาจะเอามาคั่วใส่ไข่ นึ่งเสร็จแล้วเฮาจะเอามาคั่วใส่ไข่กา ก็ว่าจะเอามา โอเค เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่นี่ แก๋งใส่ผักกาดก็ได้ ถ้าเฮาบ่แก๋ง เฮาก็เอาแอม บ้านคนเหนือเปิ้น เฮาก็เอาแอมตวยเนาะ แอมแก๋งผักกาดเนาะ ถั่วเน่า แอมแก๋งผักกาด จะลำบ่ลำบ่ฮู้นะ เฮาก็บ่เกยเยียะสักกำเตื้อเด้อ กิ๋นต๋าม ทำต๋ามความรู้สึกตี้ว่าเฮาเกยกิ๋นมาแต่น้อยเนาะ ครั้งแรกเจ้า นี่เดี๋ยวจะเอาใส่กับน้ำพริกแก๋งผักกาด โอเค เฮาก็ตำไปก่อนเนาะ ตำกระเทียมกับอันหัวหอมหื้อละเอียดก่อน เจ้า บ่ฮู้เปิ้นใส่กะปิก็ว่าบ่ใส่ เฮาก็บ่ฮู้นะ คงบ่ใส่นะ ว่าเฮาก็บ่เกยเยียะเนาะ แต่ก่อนมีคนไทยใหญ่มาอยู่ข้างบ้าน เปิ้นเยียะลำลำ คนไทยใหญ่กับคนเหนือนี่จะกิ๋นกับข้าวเหมือนกั๋นเลยนะเจ้า โอเค นี่เฮาก็ใส่ขิงไปเนาะ กะเอาเจ้า เพราะเฮาก็บ่เกยเนาะ มันจะได้ความเผ็ดจากขิงนะ ตี้ว่าเฮาเกยกิ๋นมานี่นะ มันจะได้ความเผ็ดมาจากขิง ปอเฮาใส่ แต่ตี้ต๋อนนั้นเฮาก็อุกไปหั้นก็มี ใส่ไปอีกเนาะ กะเอาเจ้า กะเอา โอ๊ย ต๋าย เสียดาย โอเค นี่แต่ตี้จริงนี่ ต๋อนเฮาเยียะนี่มันก็มีพริกอยู่แล้วนะเจ้า เพราะว่าต๋อนอุกได้เอาพริกไปใส่ พริกตวย แล้วก็อันขิงตวยเจ้า มันเน่าตวยกั๋น ดูชัดๆ หันก่อ เน่า กลิ่นนี่โอเคเลย แล้วก็พริกนี่เจ้า พริกนี่จะใส่ตี้ตวยหื้อมันออกเป๋นเขียวๆ ตัดมันเนาะ โอเค แล้วเฮาจะใส่ผงปรุงรสหื้อมันนัวเจ้า อันนี้มันเป๋นผงปรุงรสของ Singapore เนี่ยเจ้า เฮาบ่ใส่ผงชูรส เฮาก็เอาผงปรุงรสเนาะ ต๋ายแล้วต้องเปลี่ยนครกเจ้า เพราะว่านี่มันเป๋นน้ำกระเด็นนะ มันกระเด็นเจ้า ต้องเปลี่ยนครก จะลองเปลี่ยนครกดูก่อน มันเป๋นน้ำ ต๋ายละ โอ้ย เดี๋ยว โอเคเลย เปลี่ยนครกเจ้า คงบ่หันเนาะ เพราะมันอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวเฮาต๋ำขิงด้วย พริกมันละเอียดเลย ต๋ำไปเลย เอาถั่วเน่าเนี่ย มาต๋ำตวยกั๋นเจ้า จริงเฮาก็มีพริกนี่ อุ๊ย ต๋ายตก โอเค ต๋ำสองครั้งเจ้า ต๋ำนี่โอเคอยู่ นี่เจ้า เอาต๋ำนี่แล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอาไปนึ่ง ห่อแล้วไปต๋องไปนึ่งเจ้า เอาใส่ครกเดียวไปเลยก็ดีนะ ต้องตำสองข้าง ตำไปเจ้า ยังบ่ละเอียดเลย โอ้ กิ๋นยากกิ๋นเย็นเฮ้ย แกะได้แล้วค่ะ ตำ ที่นี่ Singapore ถั่วเน่าเมอะไม่มีขายก็ทำเองค่ะ กินได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เอา ตำเข้าไป ทำแล้วมันต้องได้กินนะ มันต้องกินได้ มาเป๋นเกิ่งชั่วโมงก็บ่เรียกบ่ดู เอ้ยโย ได้กินไหม เอ้า มันต้องได้กินน่ะ ตำไป อยากกินก็ต้องทำเอง ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยน่ะ ถ้าใครคิดจะทำน่ะ ถ้าซื้อกินได้ซื้อกินเถอะ ป๊าด ไอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอย่างนี้ ตอนตำพริกก็ โอ้ย มันกระเด็นต้องไปปั่น แล้วพอมาตำมันก็เหนียว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนห่อแล้วกันเนาะ เรียบร้อย ถั่วเน่าเมอะเรา ตอนนี้ขอชิมแป๊บหนึ่งนะคะ ขอใส่ผงปรุงรสไปอีกสัก โอเค เผ็ดได้แล้วค่ะ รสชาติโอเคอยู่ เกลือ โอเค มันต้องได้กินสินะ ถั่วเน่าเมอะเรา ตำจนหืดขึ้นคอ โอเค เดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ คนอีกแป๊บนึง ค่ะ ถั่วเน่าเรา ถั่วเน่าเมอะ เราอยากกิน เราอยากกินต้องได้กิน อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็ได้จะประมาณนี้ค่ะ นะจ๊ะ ก็ได้ละ เดี๋ยวเรามาห่อกัน ห่อไม่รู้ก็จะห่อได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ววะ เนาะ รสชาติโอเคเลย ใส่เกลือ ผงปรุงรส ขิง หอมค่ะ กระเทียม เอาละ โอเคละ นี่จ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ มาจ้า ตอนนี้เรามาห่อกันค่ะ เราจะได้ไหม เราจะใส่ไปทั้งหมด ใบตองไปทั้งหมด สามชั้นกำลังดี ตะกี้ห่อไปได้ละห่อหนึ่ง โอเค ห่อที่สองค่ะ เดี๋ยวหาใบตองก่อน เนี่ยใบตองตรงนี้นะคะ จับใบตอง เอาไปผิงไฟแล้วค่ะ มันเละหมด นี่ใบตอง เราจะใส่ไปทั้งหมดสามชั้น จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาไปนึ่ง ทดลองห่อแล้วได้อยู่ โอเค นี่จ้ะ นี่นะ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็จับไปอย่างนี้ มันก็จะแหลมๆ ตรงนี้ แล้วก็จับตรงนี้ให้มัน ถั่วเน่าเมอะ สวยไหม พอแล้ว โอเค เอาตรงนี้จ้ะ อันนี้ไว้ตรงนี้ ได้อยู่ แล้วอันนี้มันออก ใบตองมันมีเยอะอยู่นะ เหลืออยู่แหละ ใบตองใบใหญ่ อันนี้เราไว้ใส่ตรงนี้ มันก็ยังเสียดายเนาะ แล้วที่เอาที่มันเศษๆ ที่มันห่อไม่ได้ นี่จ้ะ ห่อที่สามค่ะ ประมาณนี้ จับบีบ บีบ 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 มันเฮาห่อข้าวกั๋นจิ้น โอ้ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะตัดแบบนี้ก็ได้ ให้มันสวย ตรงนี้ ไม่ต้องเอาอะไรติดมัน โอ้ ถ้าเป็นเมืองไทยห่ออย่างนี้ห่อ 10 บาทนะคะนี่ ได้หลายอยู่เด้อ โอเคจ้า เราเหลือสองห่อสุดท้ายแล้วนะคะ สองห่อสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค อันนี้เราเอาออก แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ จ้ะ แต่ตรงนี้มันจะใหญ่ไป สองห่อสุดท้ายแล้ว ถั่วเน่าเมอะ เดี๋ยวค่อยเคาะเอา จ้า ผ้ามีไหน จ้ะ โอ้ย ทุลักทุเลหน่อยนะ ไม่สวยใช่ไหม ตัดค่ะ สวยแล้ว เห็นไหม สวยแล้ว โอเค ได้ทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าห่อ <laughs> อายา ถั่วเน่าเมอะอี่ปี้เด้อ นี่สวย ห่อสุดท้าย ตองก็เหลือ ซื้อตองมาสอง ซื้อใบตองมาสอง มาสองอัน ห่อสุดท้ายแล้ว ค่ะ สุดท้ายแล้ว ทุลักทุเล กับถั่วเน่าเมอะ เสียดายมันทำยาก ต้องเอาให้หมด <laughs> โอเค ห่อสุดท้ายแล้วค่ะ ถั่วเน่าเมอะอีกที นะจ๊ะ เอ้ย มันทื่อ มันจะหลวมไป กดหน่อย กดหน่อยเนาะ โอเค มันห่อได้ พอได้ ห่อใหญ่ห่อเล็กเราทำกินเองไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาอะไรปิดมันหรอก เดี๋ยวมันก็นั่นเอง ก็จะนึ่งไป เดี๋ยว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำ หม้อน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถั่วเน่าเมอะ ถั่วเน่าเมอะของเฮา นี่ เดี๋ยวจัดก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตั้งครึ่งชั่วโมงค่ะ จัดแล้ว ปิดค่ะ ครึ่งชั่วโมงประมาณ ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวตั้งเวลาก่อน โอเค ครึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟกลาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้าวเหนียวเจ้า อุ้ย ก่ำลังฮ้อนๆ เลย ถั่วเน่าก็ครบแล้วเจ้า ครึ่งชั่วโมง โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสูนกับอัน หยังเหรอ สูนกับข้าวก่ำ โอ้ นุ่มมากนี่ขนาด นี่ถ้าทำอันนี้ ถ้าเอามาทำอันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนจะเหมาะนี่ เดี๋ยววันหลังจะทำก่อน โอ้ นุ่มดีขนาดเจ้า ข้าวเหนียว เนี่ย
Countermeasures higher risk settings. And these higher risk settings are the ones where people are gathered together in an indoor environment without their mask on.
แล้วใส่กระติกไว้ กระติกน้อยเนี่ย ใส่กระติกน้อยไว้เจ้า เอาถ้วย เอานี่ใส่ขึ้นมา ก่อนมัน พอควันมันขึ้น มันระอุ แล้วมันจะแฉะ
Will have to cease. This will include hawker centres and food courts, both indoor and outdoor. All F&B establishments will only be able to offer takeaway
โอเคจ้า ข้าวเหนียวเฮา
In line with this, wedding banquets will also have to cease because it's a dining activity. Next, we will also reduce
ชั่วโมงแล้วเจ้า ปิดก่อนเนาะ
We will scale all of this back. So you can move
โอ้
And this will apply to
Yeah.
Commercial services as well as to MICE activities. Likewise, we will reduce the capacity limits
เอาฮ้อนนี่เนาะ
for shopping malls, showrooms and attractions.
เดี๋ยวเฮาไปดูตี้ปุ้นเนาะ ดูแจ้งๆ เนาะ เอามาเปิดดูเลยเนาะ ถั่วเน่าเฮาเป๋นจาใด เปิดแล้วเฮาก็กิ๋นเลยเจ้า นี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวเด้อ โอเค เต็ง แต็ง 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 โอ้ ถั่วเน่าเมอะเฮาเนี่ย <laughs> เจ้า อ้าว จะแจ๊ะๆ หน่อยเนาะ ของเปิ้นหยังมาแค้นเนี่ย อันนี้เฮาหยังมาแชะๆ ไว้ฮะ โอเค นั่ง นั่ง นั่งกิ๋น เดี๋ยวก่อนเด้อ นั่ง นั่ง นั่งกิ๋นเลยเจ้า สุกก่ำลังฮ้อนๆ รสชาติถั่วเน่าบ้านเฮาชัดๆ เจ้า เจ้า ข้าวนึ่งฮ้อนๆ กิ๋นเลยเนาะ ไปเอาใส่ตรงนี้ก็ได้ อุ้ย ข้าวก่ำลังร้อนๆ ลูกกิ๋นขนาดนี้เลยจ้ะ เอาแบบง่ายๆ บ้านๆ เนาะ อุ้ย ขอดูข้าว หิว 2 โมงละ 2 โมงแล้ว 2 โมงพอดี ถั่วเน่าเมอะ กิ๋นได้เจ้า เผ็ดก่ำลังดี พริกเกลือ จับอยู่ ถั่วเน่าเมอะ โปรตีนชั้นเลิศ ค่ะ เดี๋ยวบึดแลงๆ จะเอาแก๋งใส่ผักกาด ต๋อนแรกกึ๊ดว่าทำถั่วเน่าเมอะแล้วจะเอาใส่แก๋งผักกาด แต่มันหิวบ่ไหวแล้วเจ้า กิ๋นถั่วเน่าเมอะกับข้าวก่อน จะเรื่องมากขนาด ก็เลยกิ๋น เดี๋ยววันหลัง ถ้าก่อนจะทำนี่ต้องเตรียมของเตรียมหยังไว้ก่อน ต้องเตรียมของไว้ ไม่งั้นปัญหามันเยอะ เรื่องมาก กว่าจะได้กิน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Saolanna ด้วยนะคะ เอากับข้าววางก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะ บ๊ายบาย